เพราะนั้นความสุขเลยไม่ใช่ตัววัดว่าคุณน่ะ healthy ไหม เพราะว่าความรักมันไม่ได้เป็นสิ่งที่สร้างความสุขอย่างเดียว relationship ก็ไม่ใช่สิ่งที่สร้างความสุขอย่างเดียว บางคนนะถูกทำร้ายแต่ก็ยังมีความสุขอยู่เห็นไหม แล้วเขาก็จะพูดว่าชีวิตเราอ่ะมีความรักก็สุขบ้างทุกข์บ้าง เนี่ยชัดเจนเลยว่าความสุขไม่ใช่เกณฑ์การวัด
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast ค่ะ และตอนนี้เจนก็อยู่กับคุณแม็กอีกเช่นเคย
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณแม็ก
ครับ
เข้าประเด็นเลยคือถามเลยตรงๆว่า
ครับ
Healthy relationship มันคืออะไรคะ มันเป็นยังไง
อ่าฮะ อ่า วันนี้เรามาแปลก ทุกคนพูดแต่ toxic relationship เราจะพูด healthy relationship นะครับ พอพูดถึง healthy relationship อ่ะ เชื่อเลยเลยว่า เชื่อได้เลยว่าหลายคนจะจินตนาการถึงความสัมพันธ์ที่มีความสุข ซึ่งนั่นไม่ใช่ความหมายของ healthy relationship นะครับ healthy เนี่ยแปลว่าสุขภาพดี ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว healthy relationship คือ relationship ที่สร้างความ healthy ให้กับชีวิตเรา ซึ่งมันมีองค์ประกอบของมันอยู่ แต่เนี่ยผมขอขยายความนิดนึงว่าทำไมความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกมีความสุขหรือ happy เนี่ยมันถึงไม่ควรเรียกว่าเป็น healthy relationship ทันที
อือหือ
เพราะแค่สิ่งที่เรียกว่าความสุขหรือ happy อ่ะมันเป็นกลลวงได้ คุณเข้าไปอยู่ใน toxic relationship อ่ะคุณก็ happy ได้ คนที่โดน love bombing ใหม่ๆ ก็จะมีความสุขเหมือนกันเพราะอีกฝ่ายทุ่มเทให้ฉัน
ค่ะ
คนที่โดน gaslighting โดยที่ยังไม่รู้ตัวว่าโดน gaslight ก็จะมีความสุขได้เหมือนกัน คุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic ไม่ว่าจะเป็นคนสร้างหรือหลงเข้าไปอยู่ คุณก็มีความสุขได้ เพราะนั้นความสุขเลยไม่ใช่ตัววัดว่าคุณน่ะ healthy ไหมในการที่จะอยู่กับ
อืม
relationship นี้ เมื่อพิจารณาตรงนี้จะเห็นได้เลยว่าความสุขไม่ใช่เกณฑ์ในการวัดของ healthy relationship
แล้ว Healthy relationship มันเป็นยังไงคะ
ครับ ในการวัดของ healthy relationship อ่ะมันก็จะมีองค์ประกอบอ่าอันดับแรกแน่นอนคือต้องมีความ secure ก่อน
อืม
ตามมาเลยก็คือ loving encouraging
อือฮึ
อ่า trustworthy แล้วก็อ่า compassionate แล้วก็สุดท้ายเลยครับ respectful อ่าลองไล่ไปทีละอัน จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้ แต่ผมคัดมาที่แบบที่สำคัญสำคัญเลย เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันสำคัญยังไง secure เนี่ยคือความปลอดภัย ความปลอดภัยคือเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้เราจะไม่ถูกเขาทำร้ายทั้งทางร่างกายจิตใจแล้วเชิงความคิด บางคนนะถูกทำร้ายแต่ก็ยังมีความสุขอยู่เห็นไหม แล้วเขาก็จะพูดว่าชีวิตเราอ่ะมีความรักก็สุขบ้างทุกข์บ้าง เนี่ยชัดเจนเลยว่าความสุขไม่ใช่เกณฑ์การวัด เพราะฉะนั้นอันดับแรกจะ healthy ไหมต้องมีความ secure ก่อน แต่ secure อย่างเดียวก็ไม่สามารถเป็น healthy ได้ เพราะ มันก็จะแห้งแล้งเกินไป แล้วมันก็ไม่ใช่แก่นของ relationship มันเลยจะต้องมี loving คือการแสดงออกถึงความรักหรือการมอบความรักให้กัน ก่อนหน้านี้ผมเลยบอกไปเลยว่าเวลาเรามีความรักเนาะต้องรักษามันไว้ให้ดี ในแคนาดาเนี่ยครับคนที่ทำหน้าที่เป็น couple therapist โดยตรงเนี่ยคือนักบำบัดคู่รักโดยเฉพาะเลยนะ เขาจะบอกเลยว่าคนเราอ่ะจะต้องเรียนรู้ที่จะมี dating ซ้ำ dating ซ้ำหมายถึงคุณต้องไป dating ใหม่ แล้วเขายังบอกอีกว่าการแสดงออกถึงความรักเนี่ยควรจะเติมสิ่งใหม่ๆด้วย อันนี้พูดถึงเนื้อหาวิชาการนะ เช่น การมีเซ็ก การเล้าโลม หรือการแสดงออกความรักในรูปแบบใหม่ๆ ที่มันไม่ได้แบบเป็นการทำร้ายอีกฝ่าย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีงานวิจัยบ่งบอกเลยว่า คู่รักที่ขาดการ dating น้อยกว่า สาม ครั้งใน หนึ่ง ปี มีแนวโน้มที่จะเลิกกันมากกว่าคู่รักที่ dating ซ้ำ สี่ ครั้งขึ้นไป นั่นน่ะเป็นองค์ประกอบของ loving อะครับ ที่จะทำให้ความรักของเรามันแบบมีความกระชุ่มกระชวย เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่ใช่รางวัลที่ได้มาแล้วก็เก็บไว้ในตู้ แต่มันคือสิ่งที่ต้องดูแลแล้วคอยทนุถนอมอยู่ตลอดเวลา ผมชอบเปรียบเทียบว่าการดูแลความรักเหมือนเป็นการปลูกบอนไซต้นหนึ่ง มันเป็นการแบบเราหยอดเมล็ดลงไปในดิน ก็คือเริ่มเตรียมเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้ว เราคัดมาแล้วว่ามันดี ก็เหมือนเราคบหาดูใจอ่ะ เราสกรีนมาแล้ว แล้วพอมันดีใช่ไหม
ค่ะ
พอบอนไซโตอ่ะ ถ้าคนที่เลี้ยงบอนไซจะเห็นเลยว่า ถ้าเราเลี้ยงดูแบบทิ้งๆขว้างๆมันก็จะตาย แต่ถ้าเราไปยุ่งกับมันมากเกินไป มันก็ไม่สวยแล้วก็ไปไม่รอด เหมือนความสัมพันธ์เลย เราจะต้องหาจังหวะที่เหมาะสมแล้วก็พอดี แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องคอยแต่งเติมอะไรบางอย่างให้มัน เช่น ตัดกิ่งก้านให้มัน บำรุงหน่อย ช่วงนี้ใส่ปุ๋ย ช่วงนี้รดน้ำ ความรักเหมือนกันเลยครับ มันไม่ได้แบบ เอ้ย พอดูต้นบอนไซนี้จนโตปุ๊บสตาร์ฟเข้าตู้ไม่ได้ สุดท้ายมันก็จะเหี่ยวเฉาตาย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ การมี loving มันเลยสำคัญเพื่อเป็นการเติม
อือฮึ
relationship ทีนี้ encouraging การให้กำลังใจกัน คนอาจจะคิดทำไมเราต้องมีข้อนี้ด้วย เพราะว่าความรักมันไม่ได้เป็นสิ่งที่สร้างความสุขอย่างเดียว relationship ก็ไม่ใช่สิ่งที่สร้างความสุขอย่างเดียว มันควรจะเป็นสิ่งที่พยุงไว้ซึ่งกันและกัน หัวข้อก่อนหน้าเราเลยพูดแล้วเนาะว่า relationship มีผลยังไงกับชีวิตเราบ้าง แล้วเราก็จะเห็นว่าการดำรงชีวิตเอ่ยการเติบโตการสร้างบุคลิกภาพ และความรู้สึกในการดำเนินชีวิต ถ้าคุณมีคนที่มา encouraging คุณได้ ในวันที่คุณย่ำแย่ คุณก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้ว แล้วหนำซ้ำยังทำให้คุณมีกำลังใจในการกลับไปเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ หรือกลับไปทำงานเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้น encouraging เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความสีเขียวได้ด้วย ว่าเฮ้ยไม่ใช่แค่ฉันจะไม่ถูกทำร้ายนะ แต่ฉันยังสัมผัสได้ถึงความปลอดภัยที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้
ค่ะ อืม
แล้วความสัมพันธ์นั้นก็จะมีลักษณะความ healthy เลยคือ ไม่ได้แค่สร้างความ feel good แต่ช่วย support และโอบอุ้มในวันที่เรา feel bad อีกอันนึงเลยครับ trustworthy เป็นความรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ
อืม
ข้อนี้อาจจะอธิบายยากนิดนึง แต่ขอให้เราเข้าใจง่ายๆว่ามันคือความเชื่อใจในคนรักของเรา โดย concept ที่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกว่าไม่ใช่ว่าอยู่กับเขาแล้วอะไรก็ดีไปหมด อยู่กับเขาแล้วทุกอย่างจะราบรื่น อันนี้ไม่ใช่ trust แต่การ trust คือมีความรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งดีหรือแย่คนคนนี้จะไม่เดินหนีฉันไปและจะไม่มีวันปล่อยมือจากฉัน
ค่ะ อืม
นี่คือ trustworthy
อืม
เห็นไหมตั้งแต่เราไล่มา ไม่มีคำว่า happy เลยนะ
ค่ะ
อันนี้มาจากเอกสารวิชาการนะที่เราคัดมานะฮะ อีกอันหนึ่งครับคือ compassionate
อือฮึ
หรือความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันหรือจะเรียกว่า
ค่ะ
empathy ก็ได้
อืม
ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้บางครั้งคุณ encourage อย่างเดียวอ่ะ คุณอาจจะแบบไม่ได้สัมผัสถึงความรู้สึกของคู่รัก หรือไม่ได้เข้าใจเขา เพราะฉะนั้นการมี compassionate นะครับ มันเป็นการที่ทำให้เราเห็นว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องไปแก้ปัญหาให้แก่กันและกัน แต่เรากำลังแสดงออกเลยว่า เฮ้ย เราเข้าใจความรู้สึกคุณนะ แล้วเราเห็นใจคุณจริง ๆ แม้ว่าเราจะทำอะไรไม่ได้
อืม
ถ้าเรามี compassionate แบบนี้ก็จะไปเติม trustworthy เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วพอเกิด compassionate แบบนี้ trustworthy แบบนี้ก็จะสร้าง secure โดยอัตโนมัติ แล้วพอมันเกิดความ secure ปุ๊บ สถานการณ์เบาบางลง การออกความคิดเห็นบางอย่างก็อาจจะช่วยเขาได้ แล้วเราก็อาจจะ encouraging เขาตามมาได้
อืม
แล้วสุดท้ายเขาจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย นี่อาจจะเป็นความ loving ที่ได้ในชีวิต โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาการเดท หรือการมีเซ็กในการแต่งเติมอะไรใดๆ เห็นไหมฮะ เชื่อมโยงกันหมดเลย แล้วมาถึงข้อสุดท้ายสำคัญมากคือ
ค่ะ
respectful คือการเคารพซึ่งกันและกัน แต่นี้ก็จะมีเส้นบางๆนะครับ ไม่ใช่ ego นะ
อือฮึ
เส้นบางๆหมายถึงว่าการที่เราจะเคารพอีกฝ่ายเนี่ย คือสิ่งที่อีกฝ่ายทำอ่ะต้องไม่เบียดเบียนเราด้วย นั่นหมายถึง respect ควรมีให้ต่อกันและกัน ไม่ใช่ว่าเธออยากทำอะไรแล้วต้องไปบังคับให้คนรักเธอมา respect เธอ
อือฮึ
อยากทำอะไรแล้วชี้หน้าบอกเขาว่าถ้าเธอรักฉัน เธอต้อง respect ฉันนี่เป็นสิทธิ์ฉันต้อง
ค่ะ
respect ใช่ถูกเราต้อง respect กัน แต่ว่าเราควร respect ซึ่งกันและกัน ในเวลานั้นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้ง compassionate มันจะเกิดไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ที่จะ respect อีกฝ่าย
ค่ะ
ถ้าเราสนใจแต่ encouraging จะช่วยเขาแก้ปัญหา แต่เราไม่ได้ respect เขาเลยบางครั้งมันใกล้เกินไป มันเบียดเขามากเกินไป เหมือนบางทีแบบบอนไซของเราก้านมันมาทางซ้ายอะรู้สึกอยากให้มันไปทางขวา แต่ถ้าเราไปกลับกระถางมันก็ดูแปลกๆ เราก็เริ่มอยากจะรื้ออยากจะเปลี่ยนมัน หรืออยากจะตกแต่งอย่างอื่นเนี่ยคุณไม่ respect แล้วไงอ่าเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีองค์ประกอบทุกอย่างครบ แล้วมันจะกลายเป็นความ
อืม
healthy ของคุณ
อืม
และเมื่อคุณ healthy เดี๋ยวคุณจะ happy เอง
เออจริงๆมันไม่ต้องอธิบายอย่างยืดเยื้อหรือยาวนานเลยนะคะในคอนเซปต์ของ Healthy Relationship เนี่ยแค่ฟังองค์ประกอบจากที่คุณแม็กพูดมาแล้วก็ลองมาทำความเข้าใจกับความรักของตัวเองดูค่ะขอบคุณคุณแม็กมากๆเลยนะคะแล้วเช่นเคยค่ะคุณผู้ฟังอย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เหมือนเดิมเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
อ่า ครับ ครับ
Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Alljit ของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android